โอเค เจอกันที่เส้นชัยครับ เดี๋ยวผมจะเดินแล้วพี่ เดี๋ยวผมจะเดินแล้วพี่ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ตั้งใจจะถ่ายรูปตั้งแต่บนรถแดงนะครับ แต่พอดีโหนมาจ้ะ ก็เลยกลัวจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันนะ ตอนนี้ก็เตรียมเข้าสู่พื้นที่งานแล้วครับ เตรียมเข้าสู่พื้นที่งานแล้ว นะ อันนี้เพื่อนๆก็ น่าจะน้องๆมากกว่านะครับ วอร์ม มีการวอร์มกันเกิดขึ้นแล้ว ดิฉันเพิ่งจะมาถึงนะ เพราะว่าเมื่อเช้า ค่อนข้างกังวลเรื่องท้องไส้มากๆ เลยนั่งนานไปหน่อย ยังไม่สุดด้วยเนี่ย เดี๋ยวบรรยากาศจะพยายาม ถ่ายมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะ ดูพี่ๆเขาวอร์มกันเนาะ นี่เท่าที่ดูแล้วเขาวอร์มเนี่ย ดูที่เขาวอร์มกันนี่เร็วกว่าตอนผมลงวิ่งจริงๆนะ นี่จ็อกกันเหรอเนี่ย เข้าเลยแล้วกัน ตอนแรกลังเลว่า เฮ้ย จะขี้สักรอบดีไหม ไม่ละ
ที่เราจะพัฒนาวิ่งนะคะในทุกระยะให้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นค่ะ นักวิ่งทั่วโลกนะคะ หนึ่งครั้งในชีวิตควรจะได้ผ่านสนามนี้ ดังนั้นค่ะ บอร์ดของเอมส์ มายืนที่นี่แล้ว วันนี้เราจะรอดูนะคะว่าท่านจะวิ่ง 10K หรือ ค่ะ ท่านรู้ไหมว่าเราแอบน้องอยู่เบาๆแล้วก็ 5K นะคะ ลงวิ่งกับเราด้วย วันนี้มาทั้งทีมบอร์ดบริหาร แล้วก็ AIMS President นะคะ ให้เกียรติอยู่กับเราด้วย วันนี้ท่านบอกอ่ะ ปีนี้ยินดีมาก ๆ ที่ได้เกียรติมาจอยมาร่วมแจม แล้วก็สนับสนุนในการมอบรางวัลนำทีมมาวิ่ง ในขณะเดียวกันอยากจะส่งเสริมให้กับนักวิ่งนะคะทั่วโลกมาในงานนี้
เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าตรงนี้แหละครับ
มากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีก็อยากให้ท่านวิ่งด้วยความปลอดภัยมีความสุขให้สมกับที่ขึ้นชื่อว่าเมืองแสนสุข
ตรง A2 นะ เป็นแสนจ้ะ
แล้ววันนี้ก็พบกันที่เส้นชัยทุกๆคนอย่างปลอดภัยด้วยท่านบอกไว้นะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับแน่นอนว่าเมื่อสักครู่เราได้เจอกับ บุคคลสำคัญนะครับหลากหลายท่านที่ขึ้นมาทักทายแล้วก็ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นหลายท่านที่เดินทางมาจาก
ตอนนี้ก็เข้าบล็อกมาแล้วครับ บล็อกก็ค่อนข้างโล่งๆนะ ไม่แออัดผมว่าตอน Bangsaen10 แออัดกว่านี้นะ อันนี้แบบโล่งๆมีที่ให้ยืนเลย คุณอยากยืนตรงไหนสตาร์ทตรงไหนผมว่า หรือว่าเราลงเวลาหลอกเกินไปวะ เขาก็เลยแบบ มีแต่พวกขาแรงนะในเนี้ย อาจจะไม่เท่า A1 แต่ผมว่า แก๊ง A2 พวกนี้ก็น่าจะวิ่งชั่วโมงหนึ่งทั้งนั้นส่วนใหญ่
มาค่ะเสียงกรี๊ดต้องเข้าละดิฉันต้องลุ้นนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับณัฐวุฒิอินนุ่มค่ะทีมชาติไทยเจ้าของสถิตินะคะ
ครับ
29 นาที
อ๋อมันโล่งข้างหลัง
48 วินาทีค่ะ
ข้างหน้าก็
สวัสดีค่ะ
แน่นเหมือนกัน
รอเจอกันที่เส้นชัยกับหมายเลข 8 7 6 5 4 3 2 1
ปกติ ซ้อมแบบกินน้ำทุกกิโลมาไง นี่มาเจอน้ำครั้งแรกคือ กิโล4นะ กิโลเมตรที่4นะ โอ้
น้ำมีหลายเกาะนะครับ เกาะ2เกาะ3เกาะ4ครับ สามารถหยิบได้เลยครับ
เห็นตรงนี้แหละครับ คือปกติ เรากินน้ำช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อากาศร้อนๆนะก็จะกินทุกชั่วโมง มาเลยอุ้ยเหี้ยครับอีก มาเลสนี้ก็ เจอจุดน้ำคือ กิโล4เลยนะ ก่อนขึ้นเนิน <coughs> เดี๋ยวมาใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ ขอดันเนินแบบ ตั้งใจก่อน ใช่ครับ เนินแรกก็ เดินก่อนเลยเนาะ เก็บแรงไว้ หมดด้วยเสียหลักเลย คือ รู้แล้วนะว่า จะมีน้ำ จุดแรกคือกม.4แต่ก็ พอเจอจริงๆก็ เอาเรื่องว่ะ ขอเดินก่อน พอลงเนินแล้วเตรียมวิ่งนะ ตามสูตร แล้วครับ ตอนนี้ อยู่ ขึ้นทางเขาสามมุกครับ เจอลิงแล้ว ไม่ใช่ เรียกว่า เป็นบอสของเส้นทางนี้ได้นะ นิดหนึ่ง ก็ หย่อๆไป เพราะตอนนี้ heart rate พุ่งมาก นี่ อุ้ยโทษครับ heart rate ไป170 180แล้ว คือฉันอาจจะต้องเดินก่อนละ นะ พักก่อน เดี๋ยววิ่งต่อ ตอนนี้กำลังจะผ่านจุด cut off จุดแรกนะครับที่5กิโล คนอื่นอาจจะวิ่งผ่านนะ ขอเดินนะครับ รอๆไป อุ้ยขอโทษครับ นะเดินผ่านซุ้มไป 5K Let's go ไปต่อครับ อีก5กิโล ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเวลาของผมก็32นาที ใครที่บอกว่า sub หนึ่ง sub หนึ่ง sub หนึ่งอะ ไม่ได้ชัวร์ นะ เพราะตอนนี้5กิโล ซัดไปแล้ว33นาทีโดยประมาณนะ32 33บ๊ายบาย sub หนึ่งนะ ตอนนี้ตั้งใจวิ่งดีๆแล้ว อ๋อ คันนี้แรงสุดครับ ชันขนาดนี้ ชันขนาดนี้ทำไงครับ เดินครับ ตอนนี้ผ่านไปได้6กิโล400เมตร41นาที นะ แล้วก็แน่นอนครับ พอเป็นทางลาดปุ๊บ เราก็วิ่งไง
เซฟ
สวัสดีครับพี่โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ชื่ออะไรครับ
เลยาค่ะ
พี่เลยาอ๋อจำได้
ไม่ได้
มาพอทางลาดเราก็พอทางลงเราก็วิ่งกันหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ นิดนึงนิดนึง
พี่อามาจากที่ไหนครับ
ชลบุรีนี่ค่ะ
ชลบุรีเองโอ่เคเจอกันที่เส้นชัยครับเดี๋ยวผมจะเดินแล้วพี่
ใช เจอกัน โอเคโอเค
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ เอาละ ได้ยินนี่ครับว่า เดี๋ยวสักพักผมก็จะเดินต่อแล้วนะตอนนี้ ผมวิ่งโชว์กล้องเฉยๆผมวิ่งโชว์กล้องเฉยๆกล้อง จุดนี้กล้องเยอะครับ กล้องเยอะปุ๊บเราต้องวิ่งไง พอหมดกล้องปุ๊บก็ขึ้นเนินพอดีเราก็เดินต่อ เป็นสุข ตา7 กิโลแล้วครับ
กล้องเรายิ้มมาเลยจ้า ยิ้มให้กล้องหน่อยนะคะ
เจอตัวจริงแล้วครับ เสียงดังดีเหมือนเดิมครับ แต่บอกว่าอีกนิดเดียว ไม่นะ3 กิโลนะจ๊ะ กว่าด้วยอ่ะ ระยะรวมน่าจะสัก 10.6 มั้ง ไปต่อ แต่ภาพมาตอนนี้7 โล 34ก็จะเป็นภาพอาการเดินอีกทีหนึ่งนะครับ อีกประมาณ2 กิโล ตีว่า3 กิโลแล้วกันครับ ตอนนี้เริ่ม มีอาการเสียดๆท้องนิดหนึ่ง เมื่อกี้ ซัดน้ำไปเยอะหน่อย ซัดน้ำเยอะไปหน่อยนะ ก็ เดินให้มัน หายจุกก่อน เนาะ อากาศวันนี้ก็คุยตอนนี้เลย อากาศวันนี้ก็ อบๆนิดนึงแต่ตอนออกตัวดีนะเย็นแต่ตอนนี้มัน ประมาณ6 โมงกว่าแล้วป่ะ ก็เริ่มร้อนนะเริ่มอบอ้าวไม่มีลมเลย เนาะ ไม่มีลมเลยก็ ดูเปียก แต่ดีว่า เสื้อ Concept Speed นะ โนมีซูน ไหนโนมีซูนสวัสดีครับพี่ โนมีซูนมันระบายอากาศดีนะครับก็เลยอากาศร้อนไม่เป็นผลนะอ่ะ tie-in ไม่เนียนแต่ว่าโฆษณาหน่อย ส่วนถุงเท้า นี่มันเป็นชั่วโมงขายของป่ะวะ ถุงเท้านี่เอ็กซ์ลิกนะ ก็ จัดไป หนึบแน่น ระบายอากาศดีไม่ร้อนเท้าเลยจ้ะ ไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่แหลมแท่นแล้วครับ ก็จะมี กลุ่มกองเชียร์นะ อีก2 กิโล สวัสดีครับ ดูช่องอยู่ดูช่องอยู่ ขอบคุณครับพี่ ตอนนี้ก็ จะ8 โลแล้วนะ ใกล้หมดแล้ว แบต GoPro ละ กูเนี่ยแหละ ดูแดดสิพวกแก ร้อนแล้วอะ กม.8 กิโลเมตรที่8คือ แสบหลังแล้วครับ ร้อน แดดไล่มาแล้ว เห็นไหม โทษครับ ผ่านที่8 กิโลครับ เก็บแรงก่อน
พี่สวัสดีครับ FC ครับพี่ FC ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ 2 กิโลครับพี่ วิ่งสลับเดินแล้วผม เฮ้ย อย่าตามผม เดี๋ยวโค้งหน้าจะเดินแล้วพี่ โอ้ กล้องยาวไม่พอแล้วครับ อ้าว ตอนนี้อยู่แถวแหลมแท่นครับเจอพี่ๆนักวิ่งพี่มาจากไหนครับ
ผมมาจากระยองครับพี่
ระยองใกล้ๆ
ครับผมระยองใกล้ๆครับผม
โอเค 2 กิโล จะบอกว่าเก็บแรงไว้อัดทางตรง ทางตรงก็ยาวๆสนามนี้นะ ทางตรงนี่เห็นเส้นชัยแบบใกล้ๆเลยนะ แต่ไม่ถึงสักทีนะ เหยาะไปก่อนโอ้ยแต่น้อง มีแบบ Family มาเยอะนะครับ ส่วนลูกชายผมยังกรนอยู่ นะ เมื่อวานเล่นเยอะ ไปละ ถ่ายอีกทีตอน เข้าเส้นชัยแล้วกันนะ ไป เข้าสู่ทางตรงวัดใจแล้วครับ เราจะเห็น เส้นชัยอยู่ ใกล้ๆตานะ เห็นอยู่ในสายตานะนู่น เส้นชัยอยู่ใกล้ตามาก แต่จริงๆคือ กิโลวะ ไกลตีนเหลือเกิน อีกกิโลกว่าตอนนี้ทุกคนเร่งกันหมดแล้ว เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเริ่มสับกันแล้วครับ แต่ผมเดิน นะ มันไม่ทันแล้วอะแก ดูดิ ไม่ทันแล้วซับหนึ่งนะ ก็ ดีที่สุดแล้วครับ เนินเยอะ ลมไม่มี ไม่ชินรองเท้า อะไรอีกข้ออ้างเยอะไม่โทษตัวเอง จริงๆซ้อมน้อยครับซ้อมน้อย นะ เดินเล่นก่อนเดี๋ยวสัก ตอนเข้าเส้นชัยนี่จะแบบปวดเพชรสี่เข้าไปเลยนะจะได้รูปสวยๆไปไง นะ เน้น ไม่เน้นเวลา เน้นสร้างภาพ ใครวิ่งก่อนไปเลย ดูสิครับ บอกแล้วว่า ยังไม่ถึงสักที อีกนิดเดียว จะหวดเข้าเส้นแล้วนะ ขอเดินอีก สักนิดนึง เพราะเวลาวันนี้มันไปไกลแล้วครับชั่วโมง5 นาทีแล้ว
เอาละครับประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับท่านไหนที่ได้รับรางวัลนะครับตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ไปรายงานตัวที่ศูนย์ประชุมด้านในตอนนี้เลยนะครับ
เสียงดังจังเลย เก็บตัวนะ เตรียมตัวนะทุกคน
ท่านไหนที่ทราบว่าตัวเองได้รับรางวัลนะครับขอความกรุณาตอนนี้ให้ไปรายงานตัวที่ศูนย์ประชุม
จะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วนะ จะหวดแล้วนะ จะเอาแล้วนะ
ตอนนี้เลยนะครับ
เอาจริงแล้วนะ
ท่านไหนที่รู้ว่าตัวเองรับรางวัลไป
ไปดิ
รายงานตัวที่ศูนย์ประชุมตอนนี้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ ได้ทั้งสองโซนนะครับ
มาแล้วจ้า
เมนูวันนี้นะแหมไม่อยากจะพูดเลยเรื่องหิวนะฮะเมนูนะครับมีข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ
เป็นไง ตามคำสัญญา ถึงเส้นชัยเราก็หวดครับ
ไก่เหลืองบางแสนนะครับเป็นเมนูฮาลาลด้วยนะครับมีข้าวมันไก่ครับเป็นฮาลาลนะครับข้าวหมกไก่ฮาลาลนะครับกะเพราเนื้อไข่ต้มนะครับเป็นเมนูฮาลาลเช่นเดียวกันครับ มีกะเพราหมูสับไข่ดาวไก่กระเทียมไข่ดาวกะเพรามังสวิรัติครับ มีข้าวหมูแดงครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกโอ้โหขนมจีบหมูขนมจีบกุ้งนะฮะ มีอาหารเช้านะครับเบรคฟาสต์นะครับมีผัดไทย
โอเคครับขอบคุณครับ มาเลย ขอบคุณครับคูปองอาหาร เวลาวันนี้ก็ ชั่วโมง 6 นาที 30ประมาณนะครับ เพจรวม 6.3 ดีที่สุดแล้วครับของวันนี้ โอ้โชขอบคุณครับ พักแป๊บ
ท่านไหนเข้ามาแล้วนะฮะก็สามารถไปรับชมบรรยากาศย้อนหลังครับที่แฟนเพจ Bangsaen10ได้นะครับ
พักแป๊บนึงครับ
การ live streaming นะฮะหลากหลายมุมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจุดสตาร์ท
เอาละครับนี่ก็เป็นเหรียญ นะ เหรียญ10 Bangsaen10 ผลประกอบการ กดสรุปให้ เห็นไหมอ่ะ นี่คือ Bangsaen10ใช่หรือไม่ใช่จ้า ผลประกอบการครับ4 ชั่วโมง 6 นาที 31ครับ หลังจากที่เข้าเส้นชัยมาก็มี e-bib ส่ง SMS มาแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จคือกันไทม์ ชั่วโมง7 นาที 43ส่วน net time shift time นะครับ1 ชั่วโมง 6 นาที 25 วินาที ตามคาดครับเพราะว่าตั้งเป้าไว้แค่70นะ เดี๋ยวชั่วโมง6 นาที 25ไม่รู้ว่าต้องไปรับลิงตรงไหนนะ เดี๋ยวไปขอไปเอาลิงกลับบ้านก่อน ช่างกล้า เอาล่ะก่อนใดเลยเรากินก่อนนะครับกินก่อนหิว ไก่เหลือง ไก่เหลืองคือนิพพาน เข้าไปในฮอลล์มาครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ที่ของเรานะ เราไปที่เราชอบดีกว่า เดินก่อน
นะครับ
ผ่านมา
รันเวย์และกูรูบ้างไม่รู้บ้าง
นะครับรันเวย์ขับลุงตั้ม
ลุงตั้มเขาไปติดสาวอยู่ที่แพทครับ เขาเลือกอยู่ว่าจะมาหาสาว
ลุงตั้มไปงานท่าเรือครับ โอเค ได้ครับเจอกันครับสวัสดีครับ